สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ มาแนะนำนะครับทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะในการที่จะ เรียกว่า ใช้งานโปรแกรมหรือว่าใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานะครับให้ดู เรียบง่ายแล้วก็สะดวกในการใช้งานนั่นเองนะฮะวันนี้ก็ เป็นเรื่องของการ ลดขนาดนะครับของไอคอนที่อยู่หน้าจอนะฮะให้มันดูเล็กลงนะครับเพื่อจะให้ได้เห็นความสวยงาม และก็การใช้งานที่เหมาะสมนะของหน้าจอของเรานะฮะ นี้วิธีการก็ง่ายๆเพราะว่าตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็คือจะสังเกตว่ามันมีขนาดที่มันใหญ่เต็มจอไปหมดนะครับนะมันก็ใหญ่เกินไปนั้นทำให้ดูแล้วไม่ไม่สวยงาม นะครับไม่สวยงามจริงๆก็ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับคือมันก็มันก็ดีมันก็เห็นเห็นชัดเจนดีนะครับนะแต่บางคนมองว่า ก็อยากจะทำให้หน้าจอคอมมันดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยเนาะนะครับอันนี้มันจะใหญ่เกินไปวิธีการก็คือง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆก็คลิกขวาเลยครับใช้เมาส์เนาะคลิกขวา นะคลิกขวาที่หน้าจอนี่แหละครับนะที่ว่างๆที่หน้าจอนะคลิกขวานะครับจากนั้นก็ มาที่คำว่า view นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาที่คำว่า view นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีอยู่ ครับมีอยู่สามบรรทัดบนนี้นะฮะคำว่า large icon นะฮะกับ medium icon และ small icon ก็คือตรงตัวครับ large icon ก็คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เนาะก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดตามที่ ระบบของคอมพิวเตอร์เขาเซตไว้นะฮะถ้า medium นะฮะเราลองคลิกดู medium นะครับ คือ medium ก็จะขนาดประมาณนี้ประมาณนี้ฮะคือขนาดกลางๆนะครับขนาดกลาง นะครับถ้าเรามาคลิกที่ small icon นะครับเนี่ย นะครับมันก็จะเล็กลง แบบนี้นะฮะนะแบบนี้ยิ่งถ้าเกิดตัวไอคอนที่หน้าจอของเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีเยอะแยะมากมายก็ยิ่งจะเรียกว่ามันก็จะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นะ นั่นหมายความว่าเราก็อาจจะเอาไว้จำเป็นเฉพาะที่โปรแกรมที่เราต้องใช้งานนะครับแต่พอดีว่าวันนี้มันมีหลายเรื่องที่ผมต้องใช้ในการสอนผมก็เลย เอามาแปะไว้หน้าจอก่อนนะฮะมันก็เลยดูว่าไอคอนมันมีเยอะนั่นเองนะครับนะ ฉะนั้นเนี่ยโดยปกติผมก็จะเอาไว้เฉพาะ ไอคอนนะฮะที่มันสำคัญสำคัญที่จะต้องจำเป็นเฉพาะหน้าจอเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็เอาไปเอามาใส่ไว้เยอะๆนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง นะครับอันนี้คือวิธีการเนาะวิธีการง่ายๆในการที่เพื่อนๆนะครับจะสามารถที่จะไป ปรับขนาดนะครับมาปรับขนาดของไอคอนที่อยู่หน้าจอ นะครับให้ดูเหมาะสมที่เราต้องการนะครับเอาใหม่แล้วกันนะครับทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิกขวานะคลิกขวาที่ที่ว่างนะครับนะคลิกขวาที่ว่าง มาที่คำว่า view นะครับ คลิกให้ดูทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราคลิกที่ large icon นะครับ ก็จะได้ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับนะขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา นะครับทุกครั้งก็แก้ไขก็ทุกครั้งที่เราจะแก้ไขก็คลิกขวานี่แหละครับคลิกขวาหน้าจอ มาที่ view ทีนี้ถ้าเป็น medium ครับ medium ขนาดประมาณนี้ครับนะของผมก็จะประมาณเกือบครึ่งจอพอดีนะโดยรวมของไอคอนทั้งหมดนะครับนะ ถ้าเราจะทำให้มันดูเล็กลงครับมาที่ก็มาเลือกที่ small icon ครับนะ แค่นี้เองครับเพื่อนๆก็ง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะฮะแล้วก็ส่วนรูปภาพ นะการตั้งค่ารูปภาพก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการอีกทีหนึ่งนะครับบางทีบางเพื่อนๆบอกเอ้ยเห็นรูปสวยจังเลยอยากได้รูปสวยๆนะครับ นะซึ่งในระบบของคอมพิวเตอร์มันก็จะมีให้เราอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องไปโหลดไม่ต้องไปโหลด มาจากที่อื่นนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการนะครับว่าเราจะไปเลือกรูปภาพนะครับมาอยู่หน้าจอของเราโดยแบบอัตโนมัติได้ยังไงบ้างนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนขนาดของไอคอนนะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะช่วยกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็วิกฤตการณ์นะครับโรคระบาดก็ยัง ขับยังเดินหน้าอยู่ตลอดเวลายังไงก็เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ